อยากลงทุนแต่เป็นมือใหม่ต้องทำอย่างไร วันนี้ผมมี สาม หัวข้อกฎเหล็กที่คุณต้องรู้ก่อนลงทุน อยากลงทุนทำอย่างไร เปิดพอร์ตคืออะไร เริ่มจากตรงไหนดี วันนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีคำตอบเลย มาที่ Bull Spectrum นะครับ เราเริ่มตั้งแต่พื้นฐานจนไปถึงขั้น Advanced นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยเข้ามาสู่วงการนี้ ไม่มีคนช่วย ไม่รู้จะพึ่งใครนะครับ ผมยินดีครับจับมือคุณตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเราไปด้วยกันไปพร้อมๆกันไปช้าๆนะครับในการเปิดพอร์ตลงทุนไอ้โปรแกรมนี้ใช้งานยังไงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมยินดีช่วยเหลือ วันนี้นะครับผมผมมีข้อเสนอให้คุณนะครับในการทำกำไรหารายได้อย่างยั่งยืนค่อยเป็นค่อยไปนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องรู้ก่อนนะครับก็คือ หนึ่ง. คุณจะเลือกโบรกเกอร์และเทรดกับบริษัทไหน สอง. การเลือกบัญชีเทรดที่เหมาะสมกับคุณ วันนี้คุณเป็นคนที่มีทุนเยอะ ทุนน้อย คุณก็ต้องรู้นะครับว่าเฮ้ยคุณจะเทรดบัญชีไหนครับก็ต้องเลือกให้ถูกกับจริตของคุณก่อนนะฮะต่อมานะครับการใช้โปรแกรมวันนี้คุณเทรดนะครับอาจจะเทรดผ่านโปรแกรมมือถือหรือ พี ซี และคุณใช้ทั้งสองอันไม่เป็นหรือใช้เป็นแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วจริงๆแล้วนะครับมันมีฟังก์ชันอีกมากมาย ที่ตัวคุณเองอาจจะไม่รู้นะครับซึ่งวันนี้ถ้าเกิดคุณได้เข้ามาที่คลาสของพวกเรา เราก็จะได้พูดคุยกันนะครับสอนคุณในส่วนของการใช้งานโปรแกรมที่มันมีความหลากหลายมากขึ้น สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดนะครับสำหรับนักเทรดมือใหม่ที่สนใจคอร์สของผมนะครับพบกับผมได้ที่ Bull Spectrum Academy ทุกวันอังคาร ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรี ผมรับประกันนะครับว่าการที่คุณเข้ามาพบผมจะคุ้มค่ากับเวลาของคุณทุกวินาทีนะครับถามผมได้ตลอดขัดผมได้ตลอดนะครับผมชอบนะครับยินดีให้ความรู้ให้บริการนะครับและเจอกันนะครับที่ Bull Spectrum